เดี๋ยวเราจะเดินเชื่อมไปที่สวนป่านะคลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศทางเชื่อมระหว่างสวนลุมไปที่สวนป่านะคือสะพานเขียวตรงนี้เชื่อมสองสวนตรงนี้เข้าด้วยกันนะฮะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆ FC ใน YouTube มาเดินเล่นที่เขาบอกว่าเป็นฝั่งสะพานเขียวที่เชื่อมระหว่างสวนลุมไปทางฝั่งสวนป่านะฮะเดี๋ยวลองพามาเดินเล่นชมบรรยากาศช่วงกลางคืนกันว่าสะพานเขียวที่เขาบอกว่าสวยๆนะฮะ หลายๆคนชอบมาถ่ายรูปบรรยากาศช่วงกลางคืนเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่ข้างบนสะพานเขียวนะถ้าเดินตรงไปก็จะไปทางสวนป่าเดี๋ยวผมลองแพนให้ดูบรรยากาศตรง ที่เราจะเข้าไปก่อนนะฮะก็คือข้างหน้าเนี่ยจะเป็นตึกออซีซั่นตรงจุดนี้ก็จะเป็นถนนวิทยุนะฮะสวนลุมพินีอยู่ตรงจุดนี้นะฮะสวนลุมพินีนะก็คือเดี๋ยวผมลองพาชมบรรยากาศบนสะพานเขียวช่วงกลางคืนให้ชมกันนะว่า บรรยากาศเป็นยังไงเพราะส่วนใหญ่คนจะมาช่วงตอนมีแสงไงตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ 1 ทุ่มครึ่งนะฮะตอนนี้เราเดินมาถึงตรงกึ่งกลางของบนสะพานเขียวนะฮะก็บรรยากาศเขาอาจจะ ไม่ได้เปิดไฟยาวปกติสะพานเขียวตรงนี้มันจะมีระยะทางความยาวอยู่ที่ประมาณ1 กิโลกว่าๆนะฮะคือจะเป็นจุดที่สามารถเดินออกกำลังกายหรือว่าวิ่งออกกำลังกายก็ได้ แล้วก็จะเห็นเป็นวิวเมืองย่านสาทรแล้วก็จะเป็นวิวย่านเขาเรียกว่าสุขุมวิทด้วยนะ หลายๆคนก็จะชอบมาถ่ายรูปถ่าย vlog ถ่ายอะไรกันอย่างเงี้ยนะฮะบรรยากาศตรงจุดนี้ก็จะเป็นกึ่งกลางของบนสะพานเขียวนะฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งเขาเรียกว่าคลองเตยละ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศช่วงกลางคืนที่ลองพา FC มาให้ได้ชมกันนะบรรยากาศสะพานเขียวช่วงกลางคืนนะฮะบรรยากาศที่เราเห็นก็จะติดกับบ้านคนเลยฮะเห็นไหม <laughs> ติดกัน สะพานเขียวกับบ้านชุมชนจะค่อนข้างติดกันเยอะเดี๋ยวเราจะขึ้นนะฮะตรงนี้จะเป็นทางเชื่อม ทางด่วนที่จะไปทางฝั่งสวนป่านะฮะ ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะฮะก็คือจุดนี้จะเป็นทางด่วนที่ไม่ให้มอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่แล้วนะฮะก็คือมันจะเป็นทางเชื่อมระหว่างสวนลุมข้ามตรงจุดนี้ไปทางสวนป่าที่อยู่ตรงนี้นี่เองนะสวนป่านะ เป็นทางด่วนถ้าเกิดว่าทางนู้นก็จะมาจากคลองเตยแยกคลองเตย สวนเบญจกิติ ตรงจุดนี้ขวามือ เป็นประตู ด้านหลังสุดของสวนป่านะฮะ มีเวลาเปิดปิดด้วยนะเขาจะมีป้ายบอกอยู่ มีเวลาเปิดปิดตี 5ถึง 3 ทุ่มนะฮะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นทางเข้าสวนป่าด้านหลังของสวนเบญจกิตินะฮะ ทางเดินลอยฟ้าสะพานเขียวนะเห็นไหมในกล้องเห็นไหม ทางเดินลอยฟ้าสะพานเขียวแต่ถ้าเกิดว่าช่วงเย็นๆเนี่ยหรือว่าใครจะเดินไป เลียบคลอง เลียบคลองเนี่ยไปเรื่อยๆก็จะไปเข้าตรงฝั่งของสวนป่าฝั่งด้านตรงกลางของสวนเบญจกิติได้เหมือนกันนะฮะเขาก็ทำใหม่นะสีสันสวยดีทาสีทาอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างหลังตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้เราเดินเข้ามาด้านหลังของสวนป่าแล้วนะฮะทางสวนป่าที่เป็นโซนด้านหลังสุดนะฮะ เราก็จะเจอกับนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ต่างประเทศ นะฮะก็ค่อนข้างที่จะเยอะบรรยากาศก็จะเห็นประมาณนี้ <laughs> ก็ถือว่าค่อนข้างที่สวยแต่ว่าถ้าเป็นช่วงกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติจะไม่ได้เปิดนะฮะ สวนป่าก็สามารถวิ่งออกกำลังกายได้ทุกวันนะฮะตี 5จนถึง3 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มตรงนี้จะเป็นถนนด้านหลังสุดละ ก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นประมาณนึงนะฮะสวนป่านะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะวิ่งรอบ สระน้ำของสวนเบญจกิตินะฮะก็สามารถวิ่งจุดเดิมได้นะจะอยู่ทางด้านหน้านู่นเลยนะเพราะว่าตรงจุดนี้ที่เราอยู่เนี่ยเราอยู่ทางด้านหลังของสวนเบญจกิติที่เคยเป็นโรงงานยาสูบเก่านะฮะเขาก็มาทำเป็นสวนป่าแล้วก็จะมีทางสกายวอล์กลอยฟ้าเดินแบบนี้นะฮะชมสีสันสวยๆกันไป รู้สึกว่าเนี่ยจะโล่งๆตาแบบนี้นะจริงๆมีคนวิ่งนะแต่ว่าไม่ได้แน่นเขาก็เลย มีช่วงระยะห่างพอสมควรวิ่งได้สบายนะฮะช่วงกลางคืนนะ จะเห็นเป็นวิวย่าน ตึกเขาเรียกว่าเป็นย่านคลองเตยนะถ้ามาทางฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น อโศกสุขุมวิทนะฮะถ้าไปทางด้านขวามือก็จะไปทางคลองเตย บรรยากาศทางด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เผื่อว่าใครๆเผื่อว่า FC หรือเพื่อนคนไหนอยากรู้นะฮะว่าสวนป่าหรือว่าทางเดินเชื่อมเป็นยังไงบ้างไม่ได้มานานแล้วอันนี้ผมก็มาอัปเดตคลิปประมาณนี้ให้ดูนะฮะ <laughs> รู้สึกว่าคนที่เขาวิ่งก็วิ่งกันแบบสบายอ่ะคือมันโล่งแล้วก็ต้นไม้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ถนนก็วิ่งออกกำลังกายสบายนะฮะ ไม่ได้เบียดเสียดไม่ได้มีรถวิ่งอะไรให้เราแบบต้องอันตรายด้วย ตรงจุดนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่า ออกกำลังกายในร่มเขาเรียกว่าเป็นอะไรอาคารกีฬาในร่มเหรอของสวนป่า นะจะเป็นอาคารกีฬาในร่มก็จะมีหลากหลายกีฬาด้วยกันมีบาสมีฟุตซอลมี เขาเรียกว่า อะไรปิงปอง อะไรอย่างเงี้ย มีหลากหลายกีฬาเลยนะอาคารกีฬาในร่มเดี๋ยวผมมาอัปเดตคลิปไว้ครั้งต่อไปแล้วกันเนาะอาคารกีฬาในร่มนะฮะตอนนี้เป็นเวลาเนี่ยฮะทุ่ม 47แล้วนะฮะสำหรับผมที่มาเดินถ่ายคลิปตอนนี้ เดี๋ยวเราเดินตรงไปอีกนิดนึง พาดูบรรยากาศนิดนึงแล้วกันนะฮะก่อนที่จะเดินกลับไปทางสวนลุมนะฮะ เราสามารถเลือกที่จะเดินเล่นได้สองจุดก็คือจะเป็นบนสกายวอล์กลอยฟ้า หรือว่าจะเป็นเดินวิ่งนะเป็นพื้นถนนลาดยาง แบบนี้ รอบๆสวนก็ได้นะบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่น ต้นไม้ก็เยอะผมว่าแบบเดินวิ่งสบายนะ ถ้าเป็นช่วงตอนเช้าบรรยากาศก็น่าจะดีมากนะช่วงเช้าผมไม่เคยมาช่วงเช้าด้วยไง มาแต่ช่วงนี้เลิกงานก็นะคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะเดี๋ยวยังไงผมพาไป ดูสถานที่อื่นๆต่ออาจจะเป็นตลาดร้านค้าต่างๆนะฮะอาจจะไม่ได้เป็นสวนทั้งหมด นะยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ทิ้งไว้นิดนึงนะเดี๋ยวไงผมพาไปชมสถานที่อื่นกันต่อนะฮะ ในวิดีโออาจจะมืดหน่อยนะฮะแต่ว่าผมก็ถ่ายรูป แล้วก็เดี๋ยวเอาแปะไว้ในคลิปให้ได้เห็นกันว่าสวนป่าช่วงกลางคืนสีสันแสงเป็นยังไงนะ